เที่ยวพิพิธภัณฑ์อาจารย์ฟูจิโกะ เอฟฟูจิโอะ ผู้เขียนการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนครับ
こんなこといいな、できたらいいな。
พิพิธภัณฑ์นี้อยู่ที่เมืองคาวาซากิประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่นี่ เพราะว่าอาจารย์ฟูจิโอะได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่พักใหญ่เลยครับ เขาทำน่ารักตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับ ตกแต่งเป็นตาของโดเรมอนในอารมณ์ต่างๆ
はい、タケコプター。とっても大好きドラえもん。
มาที่นี่ต้องจองตั๋วล่วงหน้านะครับ แล้วเราก็โชว์ QR code ให้เขาดู ระหว่างทางเดินเข้าก็มีโมเดลโชว์น่ารักน่ารักครับ อาจารย์ฟูจิโอะเขียนการ์ตูนไว้หลายเรื่องนะครับ เช่น ผีน้อยคิวทาโร่ นินจาฮาโตริ ปาแมน และโดราเอมอน เป็นต้นครับ การแสดงที่นี่มีหลายส่วนนะครับ เป็นนิทรรศการ การฉายการ์ตูน และที่เดินเล่น ซึ่งครึ่งหนึ่งเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะครับ อันนี้เป็นการจำลองฉากที่ใจแอนตกลงไปในบ่อวิเศษของโดราเอมอน และพอกลับขึ้นมาก็กลายเป็นคนหล่อครับ อันนี้เป็นโมเดลจำลองบ้านของโนบิตะครับ จุดเกิดเหตุต่างๆที่เคยดูในเรื่องเป๊ะเชะเดะเลยครับ นี่ครับ ชั้นบนเป็นห้องนอนของโนบิตะที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย ส่วนชั้นล่างก็เป็นห้องนั่งเล่นที่โดนคุณแม่เรียกมาดุเป็นประจำครับ เห็นห้องนอนแล้วนึกถึงตอนต่างๆ และของวิเศษต่างๆของโดเรมอนนะครับ มีกาชาปองให้หยอดเล่นด้วยครับ น้องขิงจะลองดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้อะไร ออกมากลมๆคล้ายตัวของโดเรมอนอย่างนี้ น่ารักดีนะครับ มาดูกันครับ ข้างในเป็นอะไรเอ่ย เป็นพวงกุญแจปลาแมนครับ เสียดายจัง อยากได้ของที่เป็นเรื่องโดราเอมอน ตรงนี้เป็นตรงที่รอเพื่อที่จะไปดูการฉายการ์ตูนรอบพิเศษนะครับ ซึ่งเขาไม่ให้ถ่ายภาพและวิดีโอ ตรงนี้จำลองลานกว้างที่โนบิตะกับเพื่อนๆมาเล่นกันประจำครับ อันนี้น่าจะเป็นฉากในโดราเอมอน The Movie ตอนหนึ่งครับ ต่อมาประตูไปที่ไหนก็ได้ครับ ที่นี่ก็มีร้านขายของที่ระลึกหลายจุดนะครับ จุดนี้เน้นเป็นขนมครับ น้องขิงก็เลือกมาได้อย่างหนึ่งนะครับ เป็นชีสสปริง แต่ว่ายังไม่กล้ากิน เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ อันนี้เป็นร้านขายของที่ระลึกด้านใน มีของน่ารักเยอะแยะครับ คาเฟ่เขาก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวน้องขิงจะแปะลิงก์และข้อมูลต่างๆไว้ให้ด้านล่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจน้องขิงด้วยนะครับ สวัสดีครับ